นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวเหยื่องานส่ายป๊อปนะครับ เป็นงาน 3.5 เซนนะครับ เราก็จะมาดู action กันก่อนนะครับ เป็นงานไม้นะครับน้ำหนักดีตีไกลนะครับ งานตัวนี้ไม่ต้องปั่นเร็วนะครับ ปั่นเลยเป็นงานปั่นเรื่อยๆช้าๆครับ เป็นงานสำหรับเหมาะ งานปลาช่อน งานกระสูบงานชะโดนะครับ เป็นงานที่เรียกเสียงทำเสียงได้ดีครับ การตีก็ขอพื้นที่โล่งๆนิดนึงให้ action มันออกได้เต็มที่นะครับ เป็นงานทรายแล้วจะมีเสียงออกมานะครับ เรามาดู action ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ action มันก็จะประมาณนี้นะครับ นานาท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ทางเพจกบกระโดดเพชรบุรีนะครับ ค่ายกบกระโดดเพชรบุรี น้าตีบาลาดนะครับ น้าออฟ เพชรบุรีน้าลิฟเพชรบุรีน้านัทเพชรบุรี น้องเกษลินนะครับ ถ้านานาท่านใดอยากจะดู action กบตัวอื่นหรืองานของทางค่ายเรานะครับ เข้าไปดูได้ทาง Facebook พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ กบกระโดดเพชรบุรี นารัตเพชรบุรี น้าออฟเพชรบุรีน้าลิฟเพชรบุรี แล้วก็น้าแดงเพชรบุรีนะครับ